อู้กูอยู่บนรถ แล้วกูก็ไม่รู้กูจะขับไปไหน Oh no <laughs> มีให้มองไปข้างหลังทำไมมือมันเงียบจังวะ ไม่มีอะไรเลย เฮ้ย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 พระอาทิตย์ มึงก็ไปไวเกิน What เฮียอะไรบนฟ้าน่ะเฮียแล้วกูเจอเอเลี่ยน Oh no เอเลี่ยนยึดโลกโหมันจะให้กูขับไปยันไหนเนี่ย ขับกลับบ้านได้แล้วมั้ง เฮ้ย มีคนโดนดูด no เอเลี่ยนมันเอาทุกคนไปเลยอะแต่กูอยู่บนรถกูโชคดี เอเลี่ยนไม่ดูดรถ เอเลี่ยน มันลงมา oh no มันมาเอาตัวกูไปแล้วเรียบร้อยกูโดนดูดเลย no โอ้โห flashbang loading อ้าวจบเดี๋ยวนะ คือมันแค่นี้เหรอ แล้ว100 บาท <laughs> 100 บาทไปแรกกว่าเมื่อกี้กูคิดว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่ส้นตีนเกินไปอ่ะกูลองอีกทีต้องมีอะไรใหม่ๆนะเว้ยถ้าแสงมาตรงฟ้า กู dislike เลยนะ มีอะไรใหม่ๆว่ะไม่ใช่เอเลี่ยนไอ้เหี้ยแล้วเพลงเปลี่ยนแนวด้วยปะเนี่ย เพลงแม่งลึกลับกว่าเดิมเนี่ยแมงมุมแล้วเงียบเลยเนี่ย <laughs> ไม่มีอะไรมาเลยเนี่ย มันรอให้กูตายใจหรือเปล่าอาจจะ jump scare เต็มที่เลยไง What the fuck นี่มัน part แมงมุมนี่หว่า มันผีแมงมุม ทำไมมันล็อกอะ ล็อกทำไม มาลึตยู8ขา ไล่ตามกู Oh no แล้วเดินอย่างช้าก็ถือว่ามีเพื่อนร่วมทางแล้วกันนะ มึงเข้ามาในรถกู เฮ้ยเดี๋ยว ฉากหน้าเกมมันเปลี่ยนไปฝนตก โอ้โหเปิดมามืดเลยขับมืดๆอย่างนี้เลย เชี่ยละว่านี้ผีหลอก โอ้ย แน่มีเสียงกิ่งไม้อะมันมีอะไรแอบอยู่อะ แน่ มันดึงดูดไปข้างหลังหมายความว่าไงแสดงว่ามันจะให้มองข้างหลังใช่ไหม โอ้มีคนขับรถ stalker เขาอาจจะขับมาเหมือนกันก็ได้แบบว่าบ้านเขาอาจจะอยู่ข้างหน้านี่ไงเดี๋ยวกูเลี้ยวเขาก็ไม่ตามมาแล้วคอยดู นี่ เห็นปะล่ะโอ้โห ไอ้เหี้ยแม่ง drift แบบนี้ไม่ใช่ละแบบนี้ไม่ถูกต้องกูจุกไงกูจุกไงตามกูให้ทันดิตามกูให้ทันไงกูจุกไง ไอสัตว์ไอสัตว์ไอสัตว์เชี่ย เชี่ย อ้าวหาย อ้าวหายไปไหนอ่ะเอ้า อ้าวโอเค อ้าว อ๋ออยากจะอยู่ข้างหลังกูไงอ๋อ มีสองคัน มีกระบะซิ่งสองคัน แล้วมันก็กลับไปรวมร่างกันแล้ว ว้าว รถผีแล้วกูว่ารถผีแล้วอันนี้ไม่ใช่ละ เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหกูว่าขับแบบนี้กูว่าไม่ใช่เหมือนกันไอ้รถผีสิงเหี้ยมันแหกโค้งตายห่าไอ้สัตว์แล้วจะบอกนะว่ามึงเจอ spawn ข้างหน้ากูแล้วมึงก็ชนกูอะ กูว่ามึงทำอย่างนั้นแน่เลยกู spoil ไปละอ่ะโอเค มึงจะตามกูไปไหนก็ตามไปน้ำมันมึงจะหมดไหม น้ำมันมึงกับน้ำมันกูใครจะหมดก่อนกันเนี่ย โย่ฝนตกแล้วสิ ฟ้าแลบก่อนนะ อย่าเอเลี่ยนอีกนะไอสัตว์ โว้ยฟ้าแลบฟ้าแลบแบบนี้ หมายความว่าไง เฮ้ยมัน แม่งมีมาชนปลอมด้วยโว้ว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 ผีรถกระบะเรียกฝน แม่งโคตรเท่เลยว่ะ แลบแต่ละทีมันจะมีอะไรวะ ไอ้สัส กูเกือบตกเก้าอี้เหมือนกูโดนชนจริงๆเลยเมื่อกี้เนี่ยนั่นไงจริงด้วยแม่งมาดักข้างหน้ากูแต่เมื่อกี้เหมือนมันฉายการตายของมันให้กูดูหรือเปล่ามันโดนรถ10 ล้อแดก เอออาจจะใช่กระบะซิ่งโดนรถ10 ล้อแดกโอเคมาลองดูอีกทีว่ามันจะมีอะไรอีกเปล่าถ้าเจอเอเลี่ยนกูออกไม่รู้ว่ามันมีกี่อันนะ แต่กูว่ามันต้องมีเยอะแน่ๆ เฮ้มีจักรจั่นว่ะ เอาแล้วไงเฮียผีแมลงผีจักรจั่นมึงลองมาหลอกกูดีเดี๋ยวกูทอดแดก นะร้องอย่างเงี้ยร้องอย่างเงี้ย โอ้ย สนามฟุตบอลมาดิเฮีย Rocket League โอเคเพลงมันเริ่มแล้วเนี่ยกูไปแม่พลาด jump scare แล้วเนี่ยกูว่า ขับมาทำเฮียสนามฟุตบอลเนี่ย โอ้ no หมอกลง โอ้ไม่นะหมอกหรือพายุเนี่ยพายุลง ชิบหายแล้วมันจะเจออะไรวะ กลางพายุทรายอ่ะเนี่ย ผีจินนี่เหรอ เฮียนะเขาล่วงมาจากไหนวะน่ะลมที่ไหนหอบมาพี่กระจกกูแตกเลยเนี่ยถ้าเฮียอะไรล่วงมาอีกก็ทะลุมาแล้วเนี่ย ว้าว กูจะโดนลมดูดไหมเนี่ยถอยดีกว่า ตีด ตีดเดี๋ยวกูเป็นแบบไอ้เฮียนั่นแน่ถ้ากูไปหาเนี่ย โอ้โหแม่งดักกันอย่างนี้เลยเอาจะดูดกูก็ดูดไปอะ ไอ้ควายอยู่ไกลเกินมึงอะ เอา ดักดีดักดีดักสวย เอาล่ะเข้าเป้าเป๊ะ เอา มึงจะดูดกูจริงๆใช่ไหมเนี่ยแล้วทำไมมึงหนีกูเลยเนี่ยเอามึงจะเอากูหรือมึงจะไม่เอากูกันแน่เนี่ยมึงต้องการอะไรจากกูวะ อาจจะให้กูหนีมันก็ได้ Oh no ทอร์นาโดดักหน้า เรียบร้อยกูลอยเลย กูลอยขึ้นไปแล้ว โอ้ แล้วก็ทิ้งกันอย่างนี้เลยตายดิเหี้ยอันนี้มืดแต่ไม่มีฝนตกเอาละไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว รู้สึกไม่ดีเลยวะ เหมือนมีเหี้ยอยู่ข้างหลัง เพลงมาแล้วสิ เงียบนานมากอันนี้เงียบนานจริงๆมันพร้อมเอา กูได้ยินเสียงกรี๊ดใช่ไหม เมื่อกี้ไม่ผิดใช่ไหม กรี๊ดอีกแล้วกรี๊ดไปทั่วเลยอ่ะ กูขับบนฟุตบาทเลยแล้วกันเมื่อกี้เหี้ยอะไรน่ะเหมือนเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะ อ้วนๆแม่งหน้าอย่างกับโป๊ยก่ายไอตัวเมื่อกี้ไปทำให้คนกรี๊ดแน่นอนเลยเพราะไอตัวเมื่อกี้ไม่น่ากรี๊ดเองหรือมันคือเสียงหมูวะ เสียงหมูที่ร้องมันเหมือนเสียงคนกรี๊ด เฮ้ย <gasps> ทำไมล็อกอะ ล็อกอะไร ได้ยินไหม กูว่ากูได้ยินหันไหม ก็คงต้องหันแหละ <gasps> Oh no กูไม่ใช่แท็กซี่ไอสัตว์ลงไปเดี๋ยวนี้แม่งเป็นตัวตลกเหรอเออมึงตัวตลกจริงๆด้วย ไอตัวตลกโจ๊กเกอร์ กูจะขับแบบมองตามึงอะ มากกว่ามองทางกูจะไม่ละสายตาจากมึงเด็ดขาด กูพูดจริงๆด้วย ก็ได้ก็ได้ก็ได้เอาก็ได้ก็ได้ละสายตาก็ได้ กูว่าแล้วไอ้เหี้ยและอันนี้เหมือนจะเป็นเหมือนตอนเย็นๆเคยหรือยังวะเคยเห็นหรือยังไม่รู้ลองเล่นดูเหมือนจะเคยเห็นนะ น่าจะเอเลี่ยนนะเนี่ย Oh no อันนี้ไม่เคยเจอกูคิดว่า นางฟ้าอย่างนี้แบบว่าดีใช่ไหมเนี่ยไม่แย่เลยนะเนี่ย ของดีนะเนี่ยเจอนางฟ้า บอก นางฟ้าลงมาแล้ว โอ้ พากูขึ้นสวรรค์โอ้โหสวรรค์เลย The End